สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอนำพาทุกท่านเข้าสู่ YouTube Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับ Siam Channel ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของเหรียญมีราคากันอีกแล้วครับมีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับคลิปนี้เราประกาศรับซื้อด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีนั่นเองครับขอแนะนำเพื่อนๆนะฮะรบกวนนะฮะดูรายละเอียดของเหรียญของท่านให้ดีถ้ามีแบบที่เรารับซื้อนั้นยินดีรับซื้อแน่นอนในส่วนของช่องทางติดต่อเรามีให้ในคลิปนะครับ QR Code แล้วก็ ID Line นั่นเองครับ มาดูข้อมูลกันสักนิดนึงนะครับเราจะให้ดูเหรียญที่นะครับทุกท่านควรที่จะรู้จักกันสักนิดหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยนะฮะให้ความสนใจและก็ส่งเข้ามาทางช่องนั้นจำนวนมากเลยทีเดียวครับเป็นเหรียญแบบไหนมารับข้อมูลกันครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตหยิบเหรียญนิดนึงกันละกันนะครับขออนุญาตนะฮะใครที่มีเหรียญแบบนี้เนื่องจากว่าเหรียญนี้เนี่ยนะฮะขออนุญาตซูมเข้ามาครับเพื่อนๆครับนะครับซูมเพื่อดูรายละเอียดนะฮะเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยทางบ้านนี้นะครับให้ความสนใจเหรียญนี้มากๆเลย เพื่อนๆรู้ไหมครับนะครับเนื่องจากว่ามีความแปลกเนี่ยก็เป็นเหรียญที่นะครับผลิตผิดพลาดนั่นเองแต่ว่าจะมีราคาหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังข้อมูลเหรียญนี้กันก่อนนะครับใครที่นะฮะส่งเหรียญแบบนี้เข้ามานะครับดูให้ดีนะครับ นี่ฮะ ถามว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่นะครับมีการปั๊มผิดพลาดหรือว่าบล็อกขึ้นหรือเปล่า นะฮะต้องยืนยันว่าเหรียญแบบนี้ใช่เลยนะครับเป็นที่เกิดขึ้นจากนะฮะ ขณะที่ผลิตออกมานั่นเองครับเป็นเหรียญที่ออกมาแบบไม่สมบูรณ์แต่ว่านักสะสมที่เป็นชอบของแปลกนั้นเขามีการเก็บสะสมกันแต่ว่าในปี 2552 เหรียญที่เป็นขอบแบบนี้นั้นเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับถ้าท่านต้องการที่จะสะสมไว้เพื่ออนาคตนั้นก็เห็นด้วยอยู่นะครับในขณะนี้ยังไม่มีราคารับซื้อก็แค่นั้นเองนะครับนี่ฮะดูความสวยงามนะครับของเหรียญนี้นะฮะในปี 52 นะครับนี่ฮะจะเป็นขอบขึ้นมาแบบเหมือนคมมีดอย่างนี้นะครับเหรียญแบบนี้นะครับต้องบอกว่านี่ครับเกิดขึ้นตั้งแต่ผลิตนะฮะแต่ว่ามีการเล็ดลอดออกจากผ่านหูผ่านตาของ QC นั่นเองครับก็เนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยมีจำนวนการผลิตหลายล้านเหรียญคงดูกันไม่ไหวเนี่ยนะครับจึงทำให้หลุดออกมาแต่ว่าจะมีน้อยมีมากนั้นไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าทาง Siam Channel ลองพิสูจน์ดูเหรียญแบบนี้ก็ถือว่ายังหาง่ายอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตนั้นก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ถ้าเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับไปเกิดขึ้นในปี 53 นะครับถ้าเกิดขึ้นในปี 53 คือเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยติดอันดับนะฮะของเหรียญที่เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้ ก็น่าจะมีราคาเกินหน้าเหรียญอย่างแน่นอนนะครับใครพบเจอเหรียญแปลกๆในปี 2553 นะครับลองส่งมาดูนะครับเพื่อนๆนะครับอาจจะมีราคารับซื้อแต่ถ้าแปลกมากๆและสวยงามมากๆนะครับอาจจะมีราคาสูงถึงหลักพันก็ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับเหรียญที่มีราคานั้นต้องเกิดขึ้นจากการผลิตเท่านั้นไม่ใช่น้ำมือมนุษย์หรือว่านะครับไปเจียมาหรือไปทำขูดมานะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเรียกว่าเกิดขึ้นจากบล็อกตั้งแต่เริ่มต้นในการผลิตครับแต่ว่าปีพศเป็นปีพศที่ผลิตเยอะยังไม่มีนะครับการประเมินจาก Siam Channel นั่นเองครับเอาล่ะนะครับเพื่อนๆครับใครที่มี2เหรียญนี้นะครับต้องบอกไว้เลยนะครับโอ้โหราคาดีนะฮะตอนนี้เป็นที่ต้องการของกลุ่มนักสะสมนะครับนักสะสมเริ่มเล่นหากันแล้วก็ตามหากันให้วุ่นเลยนะครับว่ากันว่าพบเจอกันในประเทศไทยนั้นไม่กี่เหรียญนะฮะเพราะฉะนั้นราคาสูงแน่ๆนะครับเราประเมินราคาให้นะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับเราประเมินราคาให้นะฮะอยู่ที่ 1,000 ไปจนถึง 2,000 บาทโอ้โหนะฮะ ต้องบอกไว้เลยว่าราคานี้นะจาก5บาทเป็นพันเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นราคาสูงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับลองดูให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญนี้อยู่ในมือ เหรียญอะไรครับทำไมถึงจะราคาแพงขนาดนั้นเอาล่ะนะครับเดี๋ยว Siam Channel จะบอกกับทุกท่านนะครับว่าเหรียญอะไรนะครับหลายคนเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าเคยผ่านหูผ่านตาเหรียญปีพศนี้ใช่ไหมครับ ผ่านหูผ่านตาไหมครับในเรื่องของปี 2551 นี่นะครับด้านหลังเป็นวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นแบบบางนะฮะถึงจะได้ในราคานี้นะครับปี 2551 มีจำนวนการผลิตนะฮะไม่มากมายนะฮะตามข้อมูลก็อยู่หลักล้านอยู่นะครับแต่ไม่ถึง10ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้มีโอกาสนะครับที่จะมีราคาในอนาคตแต่วันนี้ถ้าท่านเจอเหรียญลักษณะแบบนี้มีราคาทันทีครับสังเกตดูเหรียญอยู่ในมือของท่านนะครับปี51แบบบางนะครับสังเกตดูครับเพื่อนๆครับถ้าหมุนแล้วปรากฏว่าเหรียญของท่านนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้เลยถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆนั้น 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าตรงขึ้นไปทางเดียวกันเลยเนี่ยมีราคาสูงถึง 2,000 เลยนะครับในส่วนของเหรียญแบบนี้นะฮะในปี51แบบบางเท่านั้นทำไมเหรียญปีนี้ถึงราคาสูงล่ะครับอาจารย์นะครับก็เนื่องจากว่านะครับจำนวนการผลิตไม่ได้เยอะครับแล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเหรียญปีนี้จึงทำให้เหรียญนี้หายากทันทีและมีราคาสูงเป็นที่ต้องการของตลาดครับ Siam Channel ประกาศรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทนะครับถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านงานใช้นะครับลองดูนะครับเหรียญไม่ผ่านงานใช้มีเยอะนะครับแต่ถ้ามีลักษณะแบบนี้นั้นมีราคารับซื้อแน่นอนครับ มาต่อที่เหรียญที่2ครับเหรียญนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งนะฮะที่จะบอกกับเพื่อนๆว่านะครับให้สังเกตสังการกันสักนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายนะครับถ้าไปใช้ในการซื้อขายของเนี่ยก็มีราคาเพียงแค่5บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าท่านตั้งใจดูคลิป Siam Channel ท่านมีโอกาส ได้เงินเพิ่มนะครับหรือว่ามีรายได้เสริมอย่างแน่นอนนะครับถ้าตั้งใจฟังเลยก็นะฮะตั้งใจเรียนรู้ศึกษาหาความรู้นะครับเพราะว่าช่องของเราเนี่ยมีปรมาจารย์มีครูบาอาจารย์แล้วก็นะครับมีนักสะสมที่เป็นมือ professional นะครับเป็นทีมงานหลายหลายสิบชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลของเรานะฮะตรงเป๊ะและรับซื้อให้ด้วยนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้กันครับเพื่อนๆ เหรียญนี้ครับใครมีครับใครมีเหรียญนี้ครับเพื่อนๆปี 2555 ครับกด9รัวๆมาบอกหน่อยได้ไหมครับกด9รัวๆมาบอกหน่อยได้ไหมครับนะฮะใครมีปี 2555 เลขตอง 5 แบบนี้ครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญ5บาทปี 2555 นั้นเพื่อนๆก็ต้องผ่านหูผ่านตากันบ้างละนะครับถ้าล้วงกระเป๋าตอนนี้อาจจะเจอสักเหรียญ2เหรียญแล้วล่ะแต่ว่าเพื่อนๆครับเหรียญปี 2555 เนี่ยนะครับจะมีอีกแบบหนึ่งนะฮะที่นักสะสมหากันให้วุ่นเลยนะครับและมีราคารับซื้อด้วยนะครับราคาสูงอยู่นะครับหลักร้อยขึ้นนะฮะอาจจะ 400-500 ไปจนถึง 1,000 บาทขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญนั่นเองปี 2555 ที่ขายได้จริงนะครับเพื่อนๆต้องดูคลิปนี้ให้ดีคือมีลักษณะแบบนี้นะครับลองดูนะครับ1 2 3ฟับนี่ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยมีราคาเลยนะครับเนี่ยปี 2555 นะครับมีแบบนี้อย่าเอาไปใช้นะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแค่นะครับด้านหลังเนี่ยไม่ได้กลับลงมาเนี่ยเป็นของขวางหรือตรงขึ้นไปทางเดียวกันนี่นะครับมีราคาสูงเลยนะฮะหายากและมีราคาแพงนะครับแบบนี้นะครับนะฮะถ้าใครพบเจอนะครับ2เหรียญ2เหรียญนะฮะ2ลักษณะนี่นะครับที่อยู่ในคลิปนี้ที่เราประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมเนี่ยนะครับสามารถที่จะติดต่อผมมาได้เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อมีให้ครับเป็น QR code แล้วก็ ID มีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 Line ID เลยครับ Line แอดอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับถ้าของท่านตรงที่เราประกาศรับซื้อหรือมีราคาในท้องตลาดหรือนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องการเนี่ย Siam Channel จะประเมินราคา ทันทีหน้าที่อ่านนะครับแต่ยังไม่ได้อ่านเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นให้ความสนใจและติดต่อเข้ามาประเมินราคานั้นจำนวนมากนั่นเองครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกที่ยังไม่เคยรู้จัก Siam Channel เลยต้องบอกไว้เลยนะครับว่า Siam Channel นั้นมีทั้งข้อมูลข่าวสาร นะครับและก็ที่สำคัญเราประกาศรับซื้อให้ด้วยเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในการอัปเดตการรับซื้อและข้อมูลข่าวสารของ Siam Channel อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับใครที่ต้องการซื้อเหรียญไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหรือต้องการซื้อเราก็ขายให้หรือต้องการขายเราก็รับซื้อสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ก่อนเลยนะครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับนี่คือช่องทางในการสมัครสมาชิกครับหน้าช่องของเราที่เขียนคำว่าสมัครกดสมัครและกรอกรายละเอียดแค่นี้ทุกอย่างจบครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆกลับมาพบเจอกันใหม่ในสาระดีๆที่นี่ช่องนี้มีแต่เพื่อนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ